ดีค่ะ เราเราไปกดมาในต่อต่อ แหนมหมูยายกอลอ สี่สิบเก้าบาท มาดูกัน ครั้งแรกนะเนี่ย ได้สี่สิบเก้าบาท แหนมหมูหนึ่งกิโล ดาดา ชาดา อุ๊ย อะไรเยอะแยะจัง วิเอาใส่กล่องแบบนี้เลยนะคะ สี่สิบเก้าบาท ไม่คิดว่าจะได้นะ ได้เสย เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางก่อน อืม แหนมหมูหนึ่งกิโล ดู ใส่กล่องพลาสติกนะคะ แล้วก็ มีบับเบิ้ลแล้วก็ ติด เทปให้ด้วย แกะเทปออกก่อน นี่ แกะจังใดล่ะบัดนี้อืออือ <laughs> ว้าว ถุงละครึ่งโล นี่ได้สองโล เอ้ย ได้ ได้หนึ่งโลอ่ะ สี่สิบเก้าบาท คุ้มไหม กดให้ทันนะ แหนมหมูยายกะลอ นี่ เขากินดีเด้ อุ้ยได้เยอะอ่ะ ยังสดๆอยู่ อันนี้ครึ่งกิโลนะ มันก็จะมีน้ำๆหน่อยนะ กินได้เลยบ่นี่ หอม แผ่นใหญ่อ่ะ ดู แผ่นละครึ่งโลอ่ะ ซิมก่อนเด้อ อืม นี่นะคะ ไม่ได้เอาจานมา เดี๋ยวชิมในถุงก่อน นี่ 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 ยังดิบนะคะ ใคร ใครทานสุกก็ไปเวฟหรือว่าไปปิ้งก็ได้นะคะ อืม หอม หอมมาก ข้าวเหนียว กระเทียม เอาอะไรให้อะไรอีกอะ ว้าย บักพริกกับกระเทียม ให้อีก ให้พริกสองเม็ด กระเทียมหนึ่งเม็ดนะคะ แถมมา อือหือ อย่างนี้เลยค่ะทุกคนแบบใหญ่นะ ครึ่งกิโล อันนี้คือเราได้สองอ่ะ ได้หนึ่งโลเลยอ่ะ อืม ชิมก่อนเด้อ กินดิบเลยเหรอ เปรี้ยวแล้ว หนัง อืม ต้องเอาไปปิ้งเนาะ แซ่บ ส้มพอดี พอดีกินเลย ผู้ใดมากินแบบดิบๆ กินได้เลยนะ พอดีเลยค่ะ แต่เราจะเอาไปปิ้งเนาะ คุ้มมาก สี่สิบเก้าบาท บ๊ายบาย